Happy birthday to you. Happy birthday
ซื้อสามสิบบาท
Happy birthday Happy birthday
สิบบาท ซื้อน้ำ
Happy birthday to you.
ถ้าต่อมาส่งของให้คนอื่นแล้วต่อเข้าใจว่าถ้าต่อไม่มีเขาอะ
โอ้โห เก่งจังเล ย เพลงอะไรดีนะ
ต่อก็ต้องใส่ไว้ให้ทำไว้ให้
เอาเพลงอันนี้ดีกว่า
แต่ไม่ใช่มาแบบนั้นแล้ว
โอปังมันตายโอ้โหโห โหโห
อะไร
โหโห
โอ้โหโห มันมาก ร้องไม่เป็นอ่ะดีดเพลงอะไรอ่ะ โอ้ร้องไม่เป็น
โอ้โห
เอาเพลงนะ
เก็บมาจากไหน
เก่งมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟร้องให้ฟัง
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะพี่ก๊อฟร้องเป็นอ่ะเอาเร็ว
เอายังเริ่มยัง
เก็บ เอาเลย
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ก็คิดว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่คอย สหา มานาน
จบเลยลูกของขวัญจบเลย
วัน นี้วันไหน
จบเลยลูกจบหยุดร้องหยุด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 
คงเป็นการเมื่อรักเธอ
จบจบเลยจบ
ใช่ปะพี่เขาร้องผิดปะ
จบแล้วค่ะ